สวัสดีครับฮานอยวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้เน้นเป็นพิเศษนะครับล่าง วิ่ง 6 นะครับ เจาะก็เป็น 6 4 90 นะครับ วันนี้เน้น 90 นะครับ แล้วก็มาดูเลขเจาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็มี 48 45 43 แถวนี้นะครับ ตามเป็นแถวนะครับ 60 90 60 90 ก็ตามมาจากเมื่อวานนะครับ 75 เมื่อวานก็เข้านะครับ ตามต่อเป็น 78 นะครับ ใครชอบชุดนี้ 91 มา 3 วันติดแล้วนะครับ ตาม 94 ต่อนะครับ ชุดถัดมาก็จะเป็น 61 มาจากเมื่อวาน 64 67 ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ และถัดมาก็จะเป็น0นะครับ ใครชอบ0เมื่อวาน 70 นี้ตามต่อ 40 และ 10 นะครับ เลือกแถวเดียวนะครับ เมื่อวานก็เข้าทุกแถวนะครับ เลือกแถวหนึ่งนะครับ ก็ตาม4น้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ